Coffee bun ทรงนี้แหละที่หลายคนตามหา คือแบบชีดังมาก
ฉันค้นพบมาให้แล้วแกไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลน้องมีที่โลตัสค่ะ แต่วันนี้เซอร์ไพรส์ตรงที่เขาไม่เคยมีรสนี้มาก่อน
จริงๆ แล้วที่โลตัสปกติเขาจะเป็นแค่รส original แต่เนี่ยก็คือชีเสิร์ฟรับช่วงเทศกาล red velvet มัทฉะแล้วก็ช็อกโกแลต
คือมันจะหอมกาแฟมาก ความเข้มข้นคือตามชื่อเลยนะ แต่ว่ารสคุกกี้ด้านบนมันจะไม่เหมือนกัน
อมเปรี้ยวเล็กๆ มากๆ เลยนะ
เนื้อด้านในมันหนา มันหนึบ มันฉ่ำแต่ไม่เยิ้มมาก ชิ้นละ สามสิบเก้า แต่ สาม ชิ้นเหลือ เก้าสิบเก้า นะจ๊ะ
อืม มัทฉะได้กลิ่นเลยอะถูกต้องมาก นุ่มๆ หนึบๆ แต่ตรงกรอบนอกค่ะ จะมีความกรอบๆ กรุบๆ เค็มๆ อ่อนๆ มันๆ หวานนิดนึง อืม ช็อกโกแลตอร่อยอ่ะจะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตที่มันไม่ได้ dark มากนะ
ฉันบอกแล้วว่าเป็น เอฟ ซี เหมาเท่านั้น เอากลับไปกินกับกาแฟคือรสเลิศ